หลายชาติเนี่ยก็กังวลแหละฮะว่าการโจมตีจาก อิหร่านนั้นเนี่ยนะจะ มุ่งไปยังอิสราเอลตามที่อิหร่านนั้นได้ข่มขู่ไว้นะฮะ แล้วก็หลายชาติก็กังวลว่าหากว่าการโจมตีนั้นรุนแรงนั้นเนี่ยมันจะสร้าง ความเสียหายนั้นมากมายนะแล้วก็ จะกลายเป็นสงครามที่ขยายออกนะนอกพื้นแย้งไปใน เป็นสงครามนะระดับภูมิภาคนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเห็นนะความเคลื่อนไหวนะฮะ ล่าสุดนะก็มีการประชุมกันนะ สามชาติสำคัญเลยนะก็คือกาตาร์อียิปต์แล้วก็สหรัฐอเมริกานะ ในการที่จะเชิญอิสราเอลแล้วก็ฮามาสเนี่ยให้กลับมาเจรจาหยุดยิงในกาซาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งมีการระบุวันที่ไว้ด้วยว่าการเจรจานั้นเนี่ยจะเป็นวันที่ 15 สิงหาคมนะ ทางประเทศอิสราเอลนั้นเนี่ยตอบรับคำเชิญในการเจรจาแล้วส่วนทางกลุ่มฮามาสนั้นเนี่ยยังไม่ได้ตอบรับคำเชิญนะฮะก็ต้องรอดูท่าทีนะฮะ คิดว่านี่ก็เป็นท่าทีที่สำคัญนะในการที่จะเรียกว่าคูลดาวน์นะฮะสถานการณ์ เหตุขัดแย้งนะในปัจจุบันนะ แล้วก็แต่อย่างไรก็ตามฮะ คำถามว่า ทางอิหร่านนั้นเนี่ยจะ โจมตีนะมายัง อิสราเอลหรือไม่นั้นเนี่ยเป็นที่ถกเถียงกันนะฮะ มีตั้งแต่ ซีนารีโอที่ว่าอิหร่านอาจจะไม่โจมตีหรือว่าถ้าโจมตีก็โจมตีแบบจำกัดนะเช่นเหมือนในช่วง หลายเหตุการณ์ฮะช่วงเดือน เมษายนที่ผ่านมานะ จากเหตุของการที่อิสราเอลนั้นไปโจมตีสถานทูตของอิหร่านที่ดามัสกัสซีเรียก่อน หรือว่าถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นนะฮะการเสียชีวิตของนายพลสุไลมานีนะฮะซึ่งเป็นคนสำคัญมากของอิหร่านนะฮะ ก็มีการชักธงแดงอะไรนะตามที่เราเห็นในข่าวแต่ก็การโจมตีกลับของอิหร่านนั้นเนี่ยก็ ค่อนข้างเป็นไปอย่างจำกัดทั้งที่ว่าการ เสียชีวิตของนายพลสุไลมานีนั้นเนี่ยนะ เป็นที่คาดเดาว่าอิหร่านนั้นเนี่ยจะตอบโต้อย่างรุนแรงมากๆนะแต่อิหร่านก็ ตอบโต้นะไปอย่างจำกัดนะในไปยัง ทางฐานทัพของสหรัฐอเมริกาที่อยู่ใน ประเทศอิรักนะ ก็เรียกได้ว่าแทบไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรให้กับทางฐานทัพเพราะว่าทางสหรัฐอเมริกาก็ รับรู้นะว่าอิหร่านนั้นจะโจมตีมาก่อนแล้วหมายความว่าอิหร่านนั้น ก่อนหน้านี้เนี่ย เวลาที่เราเห็นอิหร่าน จะโจมตีกลับนั้นเนี่ยนะ อิหร่านมักจะโจมตีกลับอย่าง จำกัดนะ จำกัดเป้าหมายจำกัดอาณาบริเวณนะ ในลักษณะที่ว่าเป็นการ โจมตีนะเพื่อที่จะรักษา ดุลอำนาจไว้นะหรือว่า จะพูดภาษาชาวบ้านนะก็เป็นการโจมตีในลักษณะการรักษาหน้าเสียมากกว่านะลักษณะการที่จะโจมตีเพื่อมุ่งหมายที่จะ ให้เกิด ความเปลี่ยนแปลงที่สลักสำคัญนะดังนั้นเราก็เลยเห็นว่ามันก็เลยไม่มีความรุนแรง มากมายในจากการโจมตีของนั้นหรือว่า กรณีที่อิหร่านโจมตีไปยังอิสราเอลใช่ไหมฮะเดือนเมษายน ที่ผ่านมานั้นเนี่ย ถ้าเราพิจารณาดูว่าความเสียหายที่มีต่ออิสราเอลนั้นเนี่ยมากน้อยแค่ไหนปรากฏว่ามันก็ไม่ได้เสียหายมากนักหมายความว่าอิสราเอลนั้นก็มี ระบบ ป้องกัน ขีปนาวุธเนี่ยการลุกรานทางอากาศเนี่ย ในระยะสั้นนะระยะกลางระยะไกลนะไม่ว่าจะเป็น Iron Dome ไม่ว่าจะเป็น David's Sling หรือว่า Iron Beam นั้นเนี่ยนะ ก็อยู่ในขั้นที่จะสามารถรับมือการโจมตีของอิหร่านนั้น ได้อยู่นะ ดังนั้นการโจมตีของอิหร่านกลับไปนั้นเนี่ยคำว่าการโจมตีแบบจำกัดนั้นหมายความว่านะเป็นการโจมตีนะ ในพิสัยที่ระบบป้องกันภัยของอิสราเอลนั้นเนี่ยรับมือได้นะแต่ถ้าการ ระบบป้องกันที่ว่านั้นเนี่ยรับมือไม่ได้เท่านั้นแหละฮะการโจมตีนั้นก็จะสร้างความเสียหายให้กับอิสราเอล มากมายนะและมันก็จะไป ดึงเอาสหรัฐอเมริกานั้นเข้ามามีส่วนร่วมนะโดยตรงในสงครามครั้งนี้สหรัฐอเมริกาก็คงที่จะไม่ นิ่งดูดายและคงจะเข้ามาและมันจะทำให้สงครามนั้นเนี่ยมันขยายตัวอย่างแน่นอนนะและนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าทั้งอเมริกาเองนะผมเข้าใจว่าอเมริกาเองก็ไม่ต้องการเช่นนั้น ที่จะทำให้สงครามมันขยาย ในระดับภูมิภาค นะอิหร่านเองก็ไม่ต้องการเช่นนั้น ที่จะทำให้สงครามขยายไประดับภูมิภาคชาติอาหรับเองก็ไม่ต้องการนะเพราะว่าแต่ละชาติก็ย่อมมีข้อจำกัดนะในตัวเองอยู่ สงครามที่มันขยายออกไปนั้นเนี่ยนะฮะมันยากที่จะคำนวณนะหรือว่า ประมาณการนะถึง แรงที่ว่ามันสะท้อนกลับหรือว่าการขยายตัวของมันนะฮะ ดังนั้นเนี่ยหลายชาติอยู่ในภาวะที่ว่าไม่พร้อมที่จะทำให้เกิดสงครามระดับภูมิภาคก็เลยพยายามมีการที่จะ คูลดาวน์นะเหตุการณ์ต่างๆอยู่นะในเวลานี้ นะอย่างไรก็ตามหากว่าอิหร่านนั้นโจมตีกลับนะอย่างหนักหน่วงนะ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่เงียบสงัดใช่ไหมฮะหากว่า อิหร่านนั้นโจมตีอย่าง หนักหน่วงกลับไปนั้นเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่ามันจะ อาจจะตรงไปตามที่อิสราเอลนั้นนะ คาดหมายก็ได้นะผมคิดว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยคาดหมายที่จะให้สงครามนั้นมันออกนอกพื้นที่นะหมายความว่าเกิดสงครามระดับภูมิภาคที่กว้างขวางขึ้นแต่คนอื่นนี่ไม่อยากมีใครอยากเอาเลยนะฮะอเมริกาก็ไม่อยากเอาอิหร่านไม่อยากเอาใครไม่อยากเอาแต่ว่าผมคิดว่าอิสราเอลต้องการนะเพราะว่าสงครามที่มันขยายตัวออกไปนั้นเนี่ยนะฮะ ถ้าหากว่ามันชนะนะฮะมันก็จะสามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงภูมิศาสตร์มากมายในภูมิภาคนี้นะฮะแล้วก็รวมถึงบรรดาผู้นำผู้ปกครองที่ว่าเป็นชาติที่เป็นอริกับอิสราเอลทั้งหลายเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถที่อยู่ในตำแหน่งนะต่อไปได้นะพร้อมกันนั้นอาจจะเป็นลักษณะปี 1967 ฮะ สงคราม 6 วันในครั้งนั้นเนี่ยเมื่อมันเป็นสงคราม regional war แบบแล้วเนี่ยอิสราเอลสามารถที่จะมีข้ออ้างนะในการที่จะ ขยายพื้นที่ยึดครองฮะในปี 1967 อิสราเอลยึดครอง
อืม
คาบสมุทรไซนายของ อียิปต์อิสราเอลยึดครองโกลานไฮนะที่ราบสูงโกลานของซีเรียซึ่งยึดครองมาถึงกระทั่งทุกวันนี้นะหรือว่าชีบาฟาร์มของเลบานอนนะ พื้นที่มากมายที่อิสราเอลยึดครองในเวลานั้นนะ ผมคิดว่ามันก็เป็นไปได้ถ้าหากว่ามันเป็น regional war แบบนั้นเนี่ยแล้วอิสราเอลนั้นเนี่ยจะขยายพื้นที่ยึดครองออกไปนะรอบๆอีกนะซึ่งเมื่อคิดคำนวณกันดูแล้วเนี่ยหลายชาติก็ไม่ได้ต้องการ scenario เช่นนั้นนะก็พยายามที่จะมีการ
อืม
cool down เหตุการณ์นะในณเวลานี้นะฮะ ก็ต้องรอดูอิหร่านแต่ว่าผมอยากจะชวนคิดนิดหนึ่งนะฮะคุณนิกว่า
อืม
กรณีของ อิหร่านนั้นเนี่ยนะฮะ การโจมตีกลับไปจะหนักหรือไม่นั้นเนี่ย นะฮะประการที่1เนี่ยค่อนข้าง เป็นไปได้สูงมากในเวลานี้แม้ว่าจะไม่ยืนยันนะฮะ แต่ว่า IRGC ของอิหร่านซึ่งเป็นกองทัพปฏิวัติของอิหร่านนั้นเนี่ยก็ได้ข้อสรุปว่าการสังหาร นะตัวของผู้นำฮามาสเนี่ยนะสุไลมานฮานิยะเนี่ย ใน อิสมาเอลฮานิยะเนี่ยในเตหะรานนั้นเนี่ยเป็นการโจมตีจากภายนอก อาคารที่พัก หมายความว่ามันมีหนอนเนี่ยมันมีหนอนที่
อืม
บ่งบอกตำแหน่งนะฮะแล้วก็รู้ตำแหน่งรู้ไทม์ไลน์ช่วงเวลาเข้าออกของตัวของผู้นำเป็นอย่างดีนะ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นการโจมตีที่แม้ว่าจะมาจากฝั่งของอิสราเอลบงการก็ตามแต่ว่ามันเกิดขึ้นในแผ่นดินของอิหร่านเองประการที่1ประการที่2ผู้ที่เสียชีวิตนั้นเนี่ย แม้ว่าจะมีความสำคัญนะสำหรับโลกอาหรับนะหรือว่าเป็นผู้นำฮามาสใช่ไหมฮะ แต่ว่า ก็ไม่ใช่ผู้นำระดับสูงนะของอิหร่านผมบางชวนคิดว่าถ้าเป็นกรณี ต่างกันนะฮะ ถ้าการโจมตีนั้นเนี่ยมันเป็นจรวดที่วิ่งเข้ามาจากนอกประเทศอิหร่านแล้วก็มาสังหาร ผู้นำระดับสูงของอิหร่านนะณตรงนั้นแหละฮะเราถึง จะคิดได้ว่า มันคงจะ logic มากกว่านะในการที่อิหร่านนั้นจะโจมตีหนักหน่วงกลับไปยัง อิสราเอลนะแต่ว่ามันก็ยังไม่อยู่เงื่อนไขนั้นที่ เราที่ผมพูดเมื่อกี้นี้เลยอย่างที่บอกว่ามันเป็นลักษณะการโจมตีภายในนะจากการบงการของอิสราเอลนะแล้วก็ผู้เสียชีวิตนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ผู้นำระดับสูงนะของตัวอิหร่านเองแม้ว่าจะเป็นผู้นำคนสำคัญนะของโลกอาหรับ ก็ตามนะ
ผู้นำแต่ละประเทศเขาต้องรู้นะผลกระทบที่จะตามมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้มันคือยังไงฮะคือผมว่าคำถามนี้เขาต้องการอยากจะถามว่าในเมื่อทุกคนรู้อยู่แล้วว่าถ้าดันไปต่อเนี่ยโอ้โหนี่มันน่าจะเละเทะกันทั้งภูมิภาคหรือแม้กระทั่งอาจจะขยายวงกว้างไปมากกว่านั้นอีก มันไม่มีทางที่เราจะเหมือนกับมานั่งคุยกันแล้วล่ะฮะ
ผมคิดว่าทางอิหร่านเนี่ยนะฮะเขาเองไม่ต้องการที่จะยกระดับ การต่อสู้นะครับไม่ต้องการที่จะทำให้ ความขัดแย้งหรือความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นในกาซาเนี่ยมันลุกลามกลายเป็นสงครามในระดับภูมิภาค นะหรือการเผชิญหน้ากันโดยตรงระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลหรืออิหร่านกับสหรัฐอเมริกานะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าอิหร่านเองเนี่ย มีข้อจำกัดอยู่หลายเรื่องนะครับเขามีปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ย เรื่องของการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจก็กำลังเริ่มต้นได้ดี นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยทางอิหร่านเองเนี่ยก็รู้ถึงศักยภาพนะครับของตนเองว่า ถ้าหากว่าเปิดหน้าสู้กันจริงๆเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะเสียหายไม่เฉพาะแต่ อิหร่านกับอิสราเอลนะหรือสหรัฐอเมริกาแต่ว่า กลุ่มประเทศต่างๆในภูมิภาคตะวันออกกลางด้วยนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะก็คืออิหร่านเองเนี่ยก็มีพันธมิตรที่เป็นมหาอำนาจ นะครับไม่ว่าจะเป็นจีนแล้วก็รัสเซียนะการที่อิหร่านจะทำอะไร นะฮะในลักษณะที่จะเป็นการตอบโต้เนี่ยก็คงจะต้องปรึกษากับมหาอำนาจ เหล่านี้ด้วยนะแต่โดยรวมๆเนี่ยนะฮะคุณอิกครับอิหร่านไม่ต้องการ ทำสงครามใหญ่ นะกับอิสราเอลในภูมิภาคตะวันออกกลางอันนี้เป็นเรื่องที่เราเห็นได้ชัดเจนนะแต่ปัญหาก็คือว่าขณะนี้เนี่ยอิสราเอลเองเป็นฝ่ายที่ต้องการที่จะขยายสงครามนะครับ เราเห็น เดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะวันที่1นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอิสราเอลก็เข้าไปถล่มโจมตีสถานกงสุลของอิหร่าน นะในกรุง ดามัสกัสของประเทศซีเรียนะจนทำให้อิหร่านเนี่ยไปตอบโต้ นะฮะยิงจรวดไปจำนวน เป็นร้อยๆลูกนะฮะเข้าไปในประเทศอิสราเอลแล้วก็ช่วงนั้นเองเนี่ยนะฮะเราก็หวาดกลัวกันนะครับคุณอิกว่า สถานการณ์มันจะลุกลามบานปลายนะฮะแต่ท้ายที่สุดเนี่ย มันก็ สามารถที่จะสงบลงได้นะในระดับหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เนี่ยนะฮะผมคิดว่าอิสราเอลเนี่ย ก็ต้องการ ยั่วยุ อิหร่านเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนั่นก็คือการสังหาร ผู้นำของกลุ่มฮามาสโดยเฉพาะยิ่งการสังหารนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในกรุงเตหะรานนะซึ่ง ก็เป็นการท้าทายอิหร่านนะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าอิหร่านก็คงจะ เข้าใจกับเกม การเมืองในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะอิหร่านเข้าใจดีว่าวันนี้เนี่ยอิสราเอลต้องการที่จะ ให้อิหร่านเนี่ยเข้ามาเผชิญหน้า นะครับเพื่อที่อิสราเอลจะสามารถที่จะดึงสหรัฐอเมริกาเข้ามาร่วมวงเพื่อที่จะกำจัด อิหร่านนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่าแนวทางในการที่อิหร่านจะตอบโต้อิสราเอลเนี่ยนะฮะอิหร่านคงจะต้องนั่งคิดนั่งทบทวนพิจารณาให้รอบคอบนะเมื่อไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยอิหร่านก็คงจะตกหลุมพรางที่อิสราเอลได้วางไว้นะครับวันนี้เราจึงเห็นสถานการณ์ยังไม่บานปลายนะทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายฝ่ายก็ออกมา คาดการณ์นะฮะว่าโอ้โหมันคงจะมีการตอบโต้หนักแล้วก็ ใช้เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ 24 ถึง 48 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเราก็ไม่เห็นสถานการณ์อย่างนั้นที่มันจะเกิดขึ้นนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพราะว่าอิหร่านคงจะต้อง พยายามที่จะคิดใคร่ครวญนะฮะแล้วก็วางแผนให้ดีนะฮะแน่นอนอิหร่านคงจะต้องเอาคืนแน่นอนนะเพียงแต่ว่า อิหร่านคงจะต้องคิดคำนวณว่าการเอาคืนนี้เนี่ยจะใช้วิธีการแบบไหน ที่จะทำให้สถานการณ์ ความขัดแย้งเนี่ยมันไม่บานปลายจนนำไปสู่การทำสงครามเต็มรูปแบบระหว่างกันอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นโจทย์ใหญ่ของอิหร่านนะครับคุณอีกครับ
ฝั่งของกลุ่มชาติมุสลิมที่เขามีการพูดคุยแบบด่วนๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมีมติอะไรออกมาหรือยังครับ ท่าทีของกลุ่มชาติมุสลิมต่างๆเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับของตะวันออกกลางฮะ
ผมเข้าใจว่า OIC เนี่ยล่าสุดเนี่ยเขา ออกมาฟันธงนะครับออกมาสรุปว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเตหะรานการลอบสังหารอิสมาอิลฮานิยะห์เนี่ยเป็นฝีมือของอิสราเอล นะฮะแล้วก็ทาง OIC หรือ Organization of Islamic Cooperation เนี่ยก็ออกมาประณาม นะครับแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีมาตรการไม่ได้มี มติอะไรออกมาอย่างชัดเจนนะครับ